لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت.
ครับก็กลับมาพบกับรายการโต๊ะความโต๊ะครูในช่วงที่สองนะครับเอาเมื่อกี้ก็ทิ้งกันก็เรียกว่าทิ้งทิ้งเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเลขนะครับของการข่มขืนกระทำชำเราที่เกิดในประเทศไทยนะครับก็ยังมีอยู่แหละนะฮะก็ก็บอกแล้วว่ากลุ่มเสี่ยงมีอะไรยังไงบ้างนะครับทีนี้มาถึงวิธีการเขาเรียกอะไร ป้องกันแก้ไขอ่ะในส่วนของในส่วนของของของสังคมไทยอ่ะนะในส่วนของสังคมไทยที่มันเป็นแบบสากลโลกเนี่ยเขาก็บอกว่าหนึ่งก็
อืม
ก็เรื่องของ ต้องสอนให้เด็กรักอะไรนะ เขาเรียกอะไรให้เกียรติผู้หญิงให้ผู้หญิงรักนวลสงวนตัวคืออย่างเงี้ยมันเป็นแบบคำพูดเฉยๆไง
อืม
คำว่ารักนวลสงวนตัวเนี่ย มันมัน ถ้าจะให้มองแบบ เขาเรียกอะไรคือถ้าพูดลอยๆได้เฮ้ยเป็นผู้หญิงต้องรักนวลสงวนตัว แล้วมันคืออะไร
อ่ามันมีแบบข้อปฏิบัติเป็นรูปธรรมไหม
อ่ะสมมุติผู้หญิงบอกฉันรักนวลสงวนตัวฉันไม่ให้ผู้ชายมาแตะเนื้อต้องตัวฉันโอ้โหแต่ฉันนี่ผัดคว้านนี่เลยผัดใส่เสื้อคว้าน กางเกงนี่ผัด นี่เลยอ่ะแบบปล่อยผมโชว์ผมแดงแต่ฉันยังรักนวลสงวนตัวไอ้แบบนี้ได้ปะล่ะ
อืมอืมอืม ดูแล้วไม่ค่อยน่าจะรักงดสงวน
เออรู้ก็ก็ไม่ก็ไม่ก็ไม่ใช่อ่ะ
เออ
มันก็กลายเป็นแบบว่าเรื่องของก็ไม่พ้นเรื่องของปัจเจกชนอ่ะอาจารย์
เออ
คือประมาณว่าฉัน ฉันฉันฉันจะแต่งตัวของฉันอย่างเงี้ย
อืม
ฉันจะแต่งตัวของฉันเนี่ย แต่ฉันระวังอะแต่เผอิญไอ้พวกที่มันเป็น
อืม
อาชญากรเนี่ย
อืม
มันไม่ได้ไปมันไม่ได้ไปข่มขืนพวกผู้หญิงที่แต่งตัวชเวิร์บชวาบไงแต่มันกลับไปเลือกเหยื่อคนอื่นที่บางทีอาจจะแต่งตัวมิดชิดเป็นแต่งชุดนักเรียนมิดชิดแต่ว่า
อืม
มัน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 ไปเลือกตรงนั้นเนี่ยมันก็อาจจะ แต่ว่าเขาเรียกอะไรมันเป็น มันเหมือนมันย้อนแย้งอะสังคมสังคมบ้านเรามันย้อนแย้งอะ
ในในหลักการศาสนาของเราเนี่ยพี่น้องครับ
เออเนี่ยจะกลับมาสู่หลักการเลย
เอ่ออัลวิกอยะคอยรุมินันอิลาดอันนี้ชัดเจนนะกฎกออิดะเนี่ยก็คือว่าการป้องกันเนี่ยดีกว่าการไปแก้ไข
อืม นี่แหละการป้องกันนี่คือหลักการอิสลามไหมอาจารย์
อ่า หลักการอิสลาม
ป้องกันนะ
เอออย่าให้เป็นโรคก่อน ป้องกันก่อนออกกำลังกายก่อนดูแลเรื่องสุขภาวะก่อนดีกว่ารักษาแต่ถ้าเป็นแล้วก็ต้องรักษา
รักษาอ่ะ
แต่ดีกว่ามันก็คือการป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นนั้น
อ่ะสมมุติ
หลักการศาสนาของเราเนี่ยเลยกำหนดเลยพี่น้องเข้มงวดมากกับเรื่องของการปฏิบัติระหว่างผู้หญิงกับผู้ชาย
เนี่ยจะถามเลยว่าอาจารย์เนี่ยอ่ะ
อ่า ข้อแรกเลย
การป้องกันเนี่ยเรื่องของข่มขืนเนี่ยถ้ามองในมุมอิสลามเนี่ยจะว่ายังไงกัน
อ่าข้อแรกเลยนะครับผู้หญิงเนี่ยต้องได้รับการดูแล
อืม
เอ่อมีหะดีษนะได้พูดถึงคนที่เป็นพ่อ
เป็นพ่อนะ
เอ่อทนายมีลูกมีลูกชายมีลูกสาวไหม
มีมีมีคนโต
อ่ามีมีลูกสาว เอ่อผลบุญของการเลี้ยงลูกสาวกับลูกชายต่างกัน
เออเออ เอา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 อยากฟังอยากฟัง
นบีบอกใครก็ตามที่มีลูกสาว สองคนสามคน นะแล้วก็ สอนให้เขารู้จักอิสลาม
อื ม
แล้วก็เลี้ยงดูเขา นะเลี้ยงดูเขานะสอนให้เขาอิสลามมีบางหะดีษบอกว่าสอนให้เขามีมารยาทบางรายงานบอกว่า หาคู่ครองที่ดีแต่งงานให้เขา
อืม
นะจนกว่าฝ่ายใดฝ่ายใดจะหมดหมดหมดสิทธิกัน
ออกมาว่าแต่งงานไปแล้วพ่อก็ไม่ได้
ถ้าแต่งงานก็จบละ
อ่าจบละ
ถ้ายังไม่แต่งงานพ่อตายก็คือจบเหมือนกัน ก็เดี๋ยวคนอื่นมาดูแลต่อเขาดูแลแบบเนี้ยนบีบอกเอาสวรรค์ไปเลยในหะดีษบอก
อืม โหนี่พ่อได้เลยนะ
พ่อได้สวรรค์เลย
โอ้
ทำไมไม่พูดถึงเรื่องผู้ชายบ้างล่ะ
นี่ผมมีลูกสาวนี่ผม
ทำไมพูด ทำไมพูดถึงเรื่องผู้หญิง
ชันเหรอ
เพราะถ้าไปพิจารณาจากการเลี้ยงดูเนี่ยในรายละเอียดเนี่ยสตรีเนี่ยมีการเลี้ยงดูที่ต้องเขาเรียกว่าอยู่ในอยู่ในสายตามากกว่าผู้ชาย
ประคบประหงม
ประคบประหงม
เออ
แล้วการเลี้ยงดูมันจะต้องอยู่ในสายตาตลอด
ใช่ใช่ใช่
เพราะอะไรล่ะเพราะหนึ่งและเมื่อผู้หญิงเนี่ยต้องเดินทางไกลเนี่ย อิสลามบอกหน้าที่คือต้องมีมะฮรอม
ก็คือมีคนไปด้วย
ไปด้วย ต้องมีคนไปด้วยแล้วถามว่าใครล่ะก็ต้องเป็นพ่อนี่ไง
พ่อพี่ชาย
พี่ชายถ้าไม่มีพี่ชายเราเป็นพ่อคนเดียวเนี่ยก็เราเราก็ต้องเป็นเราเนี่ยแหละ
ลุง อ่า
เราจะไปมอบให้ลุงมันก็ไม่ใช่
ไม่สมมติว่าถ้าไม่มีก็ลุงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่าลุงก็ได้ก็คือคำว่ามะฮรอมทั้งหมด
คือพูดง่ายๆว่าต้องเป็นญาติผู้ชาย
เป็นญาติผู้ชายที่เป็นมะฮรอมมุอับบัด
อืม
ที่เป็นมะฮรอมแบบตลอดกาลนะนะ
ครับผม
คราวนี้ <coughs> ดังนั้นเนี่ยหลักการศาสนาของเราเนี่ยจึงให้ความสำคัญกับการเลี้ยงลูกสาวมากดังนั้นเลี้ยงลูกสาวเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเลี้ยงพอเธอบรรลุศาสนภาวะและปล่อย
ใครว่าทำบัตรประชาชนแล้วก็ปล่อยไป
ไอ้จะไปไหนยังไงเขารับผิดชอบตัวเองได้
ยี่สิบแล้วก็ปล่อยไป
ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะ
ไม่กี่ไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้
อ่ะสมมุติลูกสาวเนี่ยอายุยี่สิบตามกฎหมายเนี่ยไม่ได้เป็นผู้เยาว์แล้วบรรลุนิติภาวะแล้วตามกฎหมายไทยเนี่ยแต่ยังไม่มีสามีเนี่ย
ตาม
ก็ปล่อยปละละเลยไม่ได้
ไม่ได้ก็ต้องอยู่ในสายตาคุณพ่อผมบอกแล้วไงว่าหน้าที่ตรงนี้จะหมดไปเนี่ยหนึ่งพ่อตาย
ไม่ได้ อ๋ อ สามีหรือก็มีสามี
หนึ่ง อ่าหรือสองก็คือมีมีครอบครัว
อ่ามีสามี
<coughs> ขอมาอัพนะครับมีมีครอบครัว ถ้าแต่งงานไปแล้วหน้าที่ตรงนี้จะไปอยู่ที่
สามี
ที่สามีคราวนี้ เอ่อบางคนก็ถามต่อว่า เอ้าแล้วก็ผู้หญิงก็ต้องไปไปทำงานสิ
อืม
เดี๋ยวโตมาเรียนหนังสือก็ต้องไปทำงานผมก็เลยบอกว่าจริงๆเนี่ย มันจะเป็นหลักการเดียวกับผู้หญิงที่แต่งงานนั่นแหละ
อืม
เมื่อแต่งงานใครดูแลล่ะ
แต่งั้นก็สามี
สามีก็ถามว่าแล้วแล้วสามีต้องให้ผู้หญิงไปทำงานไหมถ้าไม่มีความจำเป็น
ไม่
ก็ไม่ต้องก็เหมือนกันเลี้ยงลูกสาวเนี่ยก็คือเลี้ยงเลี้ยงให้อยู่ในบ้าน
อืม
เลี้ยงให้เขานั้นได้ดูแลงานบ้านดูแลนี่แหละจนกระทั่งเขาไปมีครอบครัว
อืม
และหลักการศาสนาของเราเนี่ยก็ไม่ได้เอ่อไม่ได้อนุญาตนะให้ผู้หญิงเนี่ยออกนอกบ้านแบบพร่ำเพรื่อ
ไม่ใช่ว่าโอ้โหเดี๋ยวจะไปซื้อไอ้นั่นก็ออกจะไปซื้อไอ้นี่ก็ออกแต่คือออกได้
ใช่ ออกได้
ด้วยกับความจำเป็น
ใช่ผู้หญิงมีมีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งนะ
อืม
เอ่อได้รับขนานนามว่าเป็นผู้หญิงที่ดีดีที่สุดในยุคนั้นเลยก็ยุคสลัฟแล้วแหละยุคหลังจาก
อืมอืม อายุสลับเออเออเออ
ที่นบีวาฟาตไปแล้ว เออเขาไม่ได้ดูอะไรมากเลยนะทนายเขามองว่าผู้หญิงคนเนี้ย ไม่ออกนอกบ้านเลย
แง่
<laughs> เขาผู้หญิงคนเนี้ยจะไม่ไม่ออกนอกบ้านเลย
ดีที่ดีที่สุดนะ
ดีที่สุดเลย
คือผู้หญิงที่ไม่ออกนอกบ้าน
คนเนี้ยไม่ออกนอกบ้านเลย
โอ้ง่ายเลยนะสำหรับมุสลิมะนะ
อ่า แต่ว่ายังแน่นอนแหละไอการไม่ออกนอกบ้านหมายความว่าต้องละมงละหมาดปกตินะ
อ่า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 
อ่าผู้หญิงคนนี้ไม่ออกนอกบ้านเลยเขาบอกว่าที่บันทึกเอาไว้เนี่ยผู้หญิงคนนี้ออกนอกบ้านเนี่ย สามครั้งด้วยกัน
ด้วยกับบริบทในสมัยยุคนั้นนะเออเออ
อ่าออกออกแค่สามครั้งครั้งแรกก็คือออกตอนนิกาไง
โอ้
แสดงว่าตั้งแต่เธอเกิดมาเนี่ยเธอก็อยู่ในบ้านตลอด
เลี้ยงตามหลักการเลย
เลี้ยงตามหลักการเลยก็อยู่ในบ้านนะพ่อแม่ก็เวลาอยากได้อะไรพ่อแม่ก็ไปซื้อมาให้ไงป๋าก็ไปซื้อมาให้เอาหงอาหารไปตลาดเธอก็อยู่ในบ้านของเธอไปเรียนศาสนาพ่อก็เป็นคนสอน
อืม อืมอืมอืม
อ่าพอวันหนึ่งพ่ออาจจะไปเจอคนรู้จักก็มาแนะนำกับลูกว่าอ่ะมาดูตัวอะไรกันก็นิกาพอนิกาเสร็จหน้าที่ของผู้หญิงก็คือไปอยู่
นิกา บ้านผู้ชาย
บ้านผู้ชายนั่นแหละออกจากบ้านครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่แรกอ่าครั้งแรกอ่าครั้งที่สองอ่ะ
ครั้งแรก ครั้งที่สองก็คือตอนที่เธอเดินทางไปทำฮัจญ์กับสามี
อันนั้นต้องออกอยู่แล้วแต่ก็ออกไปพร้อมสามีนะ
เออ ใช่ใช่ก็ออกไปทางสองไปกับมารอมครั้งที่สามก็คือตอนที่นางเสียชีวิตต้องออกจากบ้านไงแบกโลงออกไป
เออ อ๋อหมายถึงว่าออกตอนเสียชีวิตแล้ว
มีสามครั้ง ตอนตายตายก็คือมันต้องออกอยู่แล้ว
เราต้องออกอยู่แล้ว
<laughs> ก็เอาไปละหมาดไปอาบน้ำอยู่สลับ
เนี่ยคือ คือยุคสลับไหมประประเสริฐที่สุด
อ่า
อืม
คือแทบ เนี่ยออกสามครั้งทั้งชีวิตของเธอ
คือคือคือกำลังจะบอกว่าก็ไม่ได้ก็ไม่ได้บอกว่าให้มุสลิมะเดี๋ยวนี้ คือถ้าทำได้ก็ทำแบบนี้
คือคือเมื่อก่อนเมื่อเมื่อก่อนอย่างนี้ทนายเมื่อก่อนเนี่ยเอ่อฟิตนะห์เนี่ยต้องยอมรับว่ามันอยู่นอกบ้าน
แต่ก็ไม่ได้บอกว่าเอ้ยอย่า เออ เออใช่
ความวุ่นวายอันตรายต่างๆอยู่นอกบ้าน
ใช่
แต่ปัจจุบันเนี่ยอยู่ในบ้านก็ไม่รอดเพราะอะไรล่ะก็ทีวีก็มีมือถือก็มีทุกอย่างเนี่ยทุกวันเนี่ยอยู่บ้านก็จีบกันได้
อืม ถือก็มี อืม ถูกต้อง
อยู่บ้านก็ทำบาปได้โดยการเปิดกล้อง
อืม
แต่ถามว่าเมื่อก่อนเนี่ยจะจะไปซีนาเนี่ยสมมุติจะไปซีนาเนี่ย อาจจะไปทำผิดประเวณีเนี่ย
ยาก
คุณก็ต้องออกจากบ้าน
ยาก
และไหนต้องต้องหลอกพ่ออีกโกหกพ่ออะไรอีกมันยากนะแต่สมัยนี้เนี่ยล็อกห้องปุ๊บเผลอๆก็เปิดเห็นกันหมดแล้ว
ยาก อืม ไม่แต่ก็กำลังจะบอกมุสลิมะว่าอย่างที่อาจารย์บอกว่าคือมันก็คือในยุคปัจจุบันเนี่ยเราไปห้ามผู้หญิงออกนอกบ้านเนี่ยมันไม่ได้หรอกแต่ออกด้วยกับความจำเป็น
อืม ด้วยความจำเป็น
ด้วยกับความจำเป็น
คราวนี้เอ่ออิสลามก็สอนต่อบอกว่า
อืม
ต้อง ต้องปกปิดร่างกาย
ก็คือเอาร้ออะไรใช่ไหมล่ะ
เอาร้อนั่นแหละนะก็เมื่อออกจากนอกบ้านเนี่ยนะ
ผม
ผมเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับเรื่องของแต่งตัวเนี่ย แม้กระทั่งโรงเรียนสมัยนี้เนี่ยก็ถ้าเราส่งโรงเรียนแบบบูรณาการที่มีสอนอิสลามเนี่ยเขาก็แต่งตัวเรียบร้อย
อืมใช่
อ่าอันต่อมาพูดถึงเรื่องของมะฮรอมที่บอกไป
อาจารย์ผมแทรกนิดนึงขอมาอัพท่านผู้ชมด้วย
เอาได้
มันมีงานวิจัยผมไม่แน่ใจว่าของท่าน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 อาจารย์จุฑารัตน์เอื้ออำนวยหรือเปล่านะเมื่อกี้ที่ที่พูดบทความท่านไปช่วงแรกมันมีงานวิจัยอยู่งานวิจัยหนึ่งเขาบอกว่านักนักวิจัยเนี่ยทำน่าจะเป็นวิวิทยานิพนธ์ปริญญาโทเนี่ยนะ
อ่า
ไปสัมภาษณ์ไอ้พวกอาชญากรที่มันต้องคดีข่มขืน สิ่งแรกที่มันจะเลือกลักษณะของเหยื่อของที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะ มันจะเลือกอะไรรู้ไหมอาจารย์ท่านผู้ชม
อืมเรียกอะไรครับ
มันจะเลือกมันจะเลือกผู้หญิงที่มีผมยาว
ทำไมอ่ะ
มันก็ชากไง
อืมอืม
คือคือหนึ่งเลือกผู้หญิงที่มีที่มาคนเดียวแน่นอนเลือกผู้หญิงที่มาคนเดียวแล้วก็แต่ถ้าเรามีมาลอมก็ก็ก็ตัดไปถูกไหม อันที่สอง เลือกทมุตมาคนเดียวแต่ถ้าผมสั้นมันก็จะไม่เลือก
อ่ะ แสดงว่าผมผมนี่ก็มีมีมีส่วน
มันจะเลือกผู้หญิงที่มีผมยาว คือคือคือผมมองว่า มันมันกระชากง่าย กระชากง่ายแล้วก็ผมเนี่ยมันก็ คือคือเหยื่อเนี่ยส่วนมากจะเป็นผู้หญิงผมยาว
ครับ
คืออย่างที่บอกอย่างที่อาจารย์บอกผมมันก็มีส่วนในการกระตุ้น เขาเรียกอะไรนะ อารมณ์ทางเพศเหมือนกันนะมันมีนี่เป็นงานวิจัยนะผมไม่ได้มั่วเองนะเออมันก็มีส่วนนะ
เออ ในในหลักการศาสนาเนี่ยการการไว้ผมยาวเนี่ยเป็นเป็นการทำให้สามีพอใจ
ให้สามีพอใจ
ใช่ใช่
อืม
เออหลังจากที่ ที่บรรดาภรรยานบีเนี่ยหลังจากนบีวะฟาตไปแล้วเนี่ย มีรายงานนะว่าภรรยานบีเนี่ยตัดผมสั้นเลย
เพราะว่าก็ไม่มีสามีให้พอใจแล้วอ่ะ
เพราะว่าไม่มีแล้วเพราะว่าเอ่อข้อหลักการหนึ่งก็คือเมื่อเมื่อ เมื่อเอ่อท่านนบีเสียชีวิตเนี่ยภรรยาทุกคนเนี่ยถือว่าห้ามแต่งงานแล้วไม่มีการแต่งงานใหม่แล้ว
อืมอืม
ก็เลยอุทิศตัวเองเนี่ยทำทำอิบาดะห์แล้วก็ไม่จำเป็นต้อง
ไม่สวยอะไม่ต้องสวยไม่ต้องสวยละ
ต้องสวยละเออคราวนี้ก็เลยบอกว่าผมเนี่ย เป็นสิ่งบ่งชี้ถึงเพศด้วยผู้หญิงก็คือไว้ผมยาว
ผมยาวใช่
แล้วก็ดูแลเส้นผมดูแลอะไรเนี่ยมันก็จะเพิ่มกระตุ้น
เอางี้
ความความต้องการให้กับสามี
จริง ผู้ชายผู้ชายชอบผู้หญิงผมยาวส่วนมากนะส่วนมากนะส่วนมากนะก็จริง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 
อืม ก็ใช่ใช่ผมก็เป็นเป็นหนึ่งในในสิ่งที่จะ เอ่อดูสวยงามของผู้หญิง
เออมันดูสวยงามใช่
อ่า
แล้วก็เรื่องเรื่องเห็นผมเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วว่าอาชญากรชอบผู้หญิงผมยาวแต่
อ่าแล้วก็ต่อมาอีกอันนึงเนี่ยมีการแยกแบบเขาเรียกว่ามันแยกชัดเจนอ่ะผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
อืม อืม
นะอย่างในอาหรับเนี่ยห้องละหมาดเขาเนี่ยแทบจะแบบเป็นสัดส่วนที่มัน ไปคนละทิศคนละทางเลย
หมายถึงระหว่างแยกหญิงชายนะ
ใช่คือทางเดินเขาก็แยกไปเลยแล้วก็ไปอยู่ในห้องเขาละหมาดของเขาเลยนะไม่ต้องมามายุ่งกับผู้ชายนะ
อ๋อ อืมอืม
อ่าของเราเนี่ยบางทียังอยู่ในพื้นที่เดียวกันแล้วมีม่าน
ของเราของเราอ่ะเดินเดินทางเดียวกันแต่แยกห้อง
ทางเดียวกัน แยกหรือบางทีก็พื้นที่เดียวกันแค่ม่านกั้นเอง
อืมแต่ก็ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ก็อัลฮัมดุลิลละห์ได้มีที่ละหมาดได้มีที่ละหมาดเออ
ก็ก็ดีแล้วแยกแยกก็ดีแล้วอ่าแต่ประเด็นว่าของของอาหรับเนี่ยเขาค่อนข้างจะเป็นสัดส่วน
อ่าอืม
อ่าคราวนี้เนี่ยมันมีมันมีมัสอาลาหนึ่งอันนี้เสริมให้กับพี่น้องหน่อย เขาบอกว่าแม้กระทั่งหะดีษที่บอกว่าผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยอย่าอยู่ด้วยกันแบบ
สองต่อสองเหรอ
สองต่อสองลำพังเพราะจะมีบุคคลที่สามบุคคลที่สามนี่คือชัยฏอน
ชัยตอน
ที่มันจะมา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 ยั่วยุ
อืม
อิหม่ามนะวะวีบอกว่าถ้าอยู่สองคนและคนในนั้นถ้าอยู่สามคนหนึ่งในนั้นเป็นเด็กก็ไม่นับ
อ๋อไม่นับไม่นับ
อ่าสมมุติเนี่ยไอ้นี้เนี่ยพาน้องสาวน้องชายไปเพิ่งได้สองสามขวบ
ใครว่าแหมจะไปเที่ยวกับแฟน
จะไปอ่า
แหมกลัวปะว่าอุ้มน้องไปหน่อย
อุ้มน้องไปหน่อย
ไม่นับ
ไม่นับ
อิหม่ามนาววีไม่นับ
อ่าคือปราชญ์เขาบอกไม่นับ
ไม่นับ
เพราะว่าเด็กเนี่ยมันไม่สามารถที่จะมาเป็นเครื่องในการป้องกันยับยั้งได้ใครจะไปเกรงใจอ่ะ
ใช่ อ่ะสมมุติว่าถ้ามันจะ สมมติว่าถ้าไอ้ผู้ชายมันจะ
ลวนลาม
ข่มขืนหรือจะลวนลามเนี่ย มันก็เอาขนมหลอกเด็กเปิดการ์ตูนให้ดูก็เสียไปเสร็จไปแล้วหันมาอีกทีนี้นี่นี่เสร็จไปแล้ว
ใช่เปิดกระตูให้ดู ก็ได้หมดเออ แต่ถ้าเป็นเป็นเป็นพี่ชายเป็นพ่อเนี่ย
เออเฮ้ยกลัวเว้ยไอ้บังมันมาเว้ยแหมเว้ยหนวดเฟิร์มเขาเฟิร์มเว้ย
เออเดี๋ยวเราจะไปไปหลอกย่อย่อเอาเอาเกมไปเล่นก่อนเงี้ยเหรอ
ตบหงายท้อง
<laughs> มันไม่มีเออส่วนเขาก็เลยบอกว่าต้องมีมารอมเนี่ยอยู่ด้วยถึงจะอยู่ด้วยกันได้คราวนี้
ยันน่ะ ยันหน้าหงาย อ่า
ในห้องละหมาดเนี่ยผมเคยไปเจอทีหนึ่งห้องละหมาดเนี่ยตามตามห้างตามอะไรเนี่ย
อืม
บางทีเปิดประตูไปจ้าเอ๋มีผู้หญิงอยู่ในนั้น
ทำไมอ่ะ อ้าวมาไงอ่ะ
เขาก็มาละหมาดสิห้องละหมาดไง
อ๋อห้องละหมาดเออ
ห้องละหมาดไงมุสลิมน่ะห้องละหมาดอ่ะ
อ๋อแต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แยกอ่ะไม่ได้แยก
เขาไม่ได้แยกหญิงแยกชายเป็นห้องเดียว อ่าบางทีผู้หญิงเนี่ยไม่รู้กวักมือเรียกบังมาเลยมาเข้ามา
น้ำหน่อย
เป็นอิหมัมนำละหมาดฉันหน่อย
โอ้ย
เหมือนดี
มันดี
เออไอ้นี่ก็แหมกูโก้นี่ฉันก็คนอ่านกุรอานพอได้อยู่
แหมว่ากาดิ
กาเลยเข้าไปนำละหมาดเลยไอ้นี่ก็นำอยู่ข้างหลังนั่นน่ะบาปแล้ว
ไง
เอ้าแล้วอยู่ด้วยกันสองต่อสองป่ะล่ะ
เออใช่
ใช่
ขนาดละหมาดนะ
ละหมาดยังไม่ได้เลย
บางมานี่มา
ละหมาดเนี่ยซอใช้ได้แต่ว่ามีบาปทำไมอ่ะเหตุเพราะว่าอยู่ด้วยกันสองต่อสอง
อ๋อ
ฉะนั้นแสดงว่าถ้าเกิดมีผู้หญิงอยู่ในห้องเราเข้าไม่ได้
ก็คือบอกนี่นี่ละหมาดไปเลยเดี๋ยวนี้เสร็จออกมาฉันค่อยเข้า
เออนี่ละหมาดไปเลย ออกก็ขันก็เข้าไป
โอ้
เนี่ยแม้กระทั่งเรื่องความดีนะ
ละเอียดนะ
เออบางคนไม่รู้พอเห็นเอาจังหวะ
เออ
ดังนั้นไม่ต้องห่วงเลยไอ้ที่ว่าเป็นแฟนกันไปไหนด้วยกันเนี่ยไปแล้วก็ไปละหมาดด้วยกันสองทุ่มไม่ได้ทั้งนั้นแหละ
หมายถึงคนที่ยังไม่นิกากันนะเออ
ยังไม่ได้นิกากัน
วันนี้ขนาดความดีนะแต่อิสลามละเอียดมากเลยนะ
ละเอียดมากดังนั้นตรงเนี้ย
อืม
เป็นการปิดประตูไว้หมดเลยเขาจะตัดไฟแต่ช่องลมเลยถามว่าหนึ่ง
อืม
คนที่แต่งตัวมิดชิดเนี่ยมันจะไปกระตุ้นอะไรให้เกิดความต้องการทางเพศ
ไม่ยากคุ้มอ่ะคุ้มอ่ะ
อ่ะผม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 สมมุตินะอ่ะผู้หญิงคนเดียวกันเนี่ย
สมมติสมมติ
อ่ะอีกคนนึงใส่เอาแบบฮิญาบแบบดีๆนะ
เอาฮิญาบด้วยเอาฮิญาบด้วย
ไม่เอาฮิญาบแบบแบบพุงฟิ้งนะ
เออ
อ่าฮิญาบแบบปิดจริงๆอ่ะแบบที่อาหรับแบบปิดไม่มีรัดไม่มีอะไรนะปิดทั้งตัวเออใส่งั้นน่ะมอง
มีกรอบอ่ะใส่นี่กรอบอ่ะ
นะไก่อันนึง ใส่เสื้อในกับกางเกงในอย่างเดียวแล้วไม่ใส่อะไรเลย
โอ้โหจาน
นะอันนี้ไม่ไม่ใช่ผมเปรียบเทียบเฉย
ไม่ผมนึกอยู่
เออเออแบบทำไมต้องต้องออกอาการด้วย
ไม่ผมโหผมนึกอยู่ไง
เออเออเออ อ่ะเอานี้แบบไม่โกหกตัวเองเลยพอมองรูปปุ๊บอันนึง กับมองอีกอันหนึ่งซึ่งอันนี้มันบาปนะอันนี้ผมแค่ยกตัวอย่างเฉยถามว่าอันไหนเกิดชาวัตอันไหนเกิดความต้องการ
อ๋อหรอไม่ต้องถามหรอก
ไม่ต้องถาม
ก็นุ่งน้อยห่มน้อยเอางี้ดีกว่าอาจารย์นี่พูดกันอย่างนี้เลยไม่ต้องว่านุ่งน้อยห่มน้อยมุสลิมะ
เออ
ผมผมผมต้องขอมาอัพนะถ้าถ้ามันอาจจะไปตรงใจนะมุสลิมะเดี๋ยวนี้บางคนเนี่ยก็ปกเอาปกปิดอวเราะห์นี่แหละ
อืม
ใส่ฮิญาบอะไรใส่มาถึงตาตรงตาตุ่มอะไรหมดแต่มันรัดอ่ะ
อ่ารัดรูปก็ไม่ได้ไง
มันรัดเนี่ยมัน ไม่ก็ไม่ต่างอะไรจากไอ้ไอ้บิกินี่เลยนะ
อืม
หมายถึงว่าใช่ไหมอาจารย์รัดก็ไม่ได้นะใช่ป่ะ
หลักการในในฮิญาบนะมีทั้งหมด สี่ข้อ
อืม
อ่าหนึ่งอ่าพี่น้องลองดูนะลองเช็คดูนะ
อืมเช็คดู
หนึ่งปกปิดในสิ่งที่ศาสนากำหนดให้ปิดยกเว้นใบหน้าและฝ่ามือ
อืม
อ่านี่แน่นอนนะ
อันนี้แน่นอน
อ่าต้องปิดทั้งหมดยกเว้นใบหน้าเท้าก็ต้องปิดสอง ต้องไม่รัดรูป
เนี่ยเนี่ย
ถ้าปิดเป๊ะเลยแต่ใส่เหมือนในชุดยางเลย
คือรู้เลยมองมาเนี่ยรู้เลยแหละ
เออเห็นหมดเอวเป็นยังไง
ใส่อบายะเนี่ยแต่รู้เลยหุ่นยังไง
อ่าหน้าอกเป็นยังไงแล้วก็ผ้าฮิญาบก็แทนที่จะลงมาปิดหน้าอก
ก็ดันไปปิดแค่คอ
เนี่ย ดันขึ้นมาอ่าแล้วก็โชว์หน้าอกไปอีก
อืม
อันที่สามต้องไม่บางจนกระทั่งเห็นข้างใน แสดงว่าไอ้ที่เป็นลูกไม้ที่เป็นจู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 เนี่ย
เห็นเห็นสีเนื้อ
เห็นสีเนื้อเนี่ยไม่ได้ละ
จริงๆจริงๆ
อันสุดท้ายเนี่ยอันนี้อาจจะคนอาจจะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ต้องเป็นสีที่เขาเรียกว่ากอมิดกอมิดก็คือสีแบบทึบ
ทึบดำน้ำเงินน้ำตาลเทา
ๆอันนี้สีทึบๆสีฉูดฉาดอะไรนะเหมือนสีแยกไฟแดง
อืม ส้มแป้น
แป๋นมาเลยเนี่ยนะ
ไม่ได้
ชมพูแป๋นมาเลยเนี่ย
ไม่ได้
อันนี้ไม่ได้
เออนะ
แม้ว่าจะได้สามข้อแต่มาผิดข้อนี้เพราะว่าอะไรเพราะมันคือเครื่องดูดดึงดูดสายตา
อืม
และอิสลามห้ามอีกอันนึงห้ามใส่น้ำหอมอีก
หมายถึงผู้หญิงนะผู้หญิงนะ
ผู้หญิงห้ามใส่น้ำหอมถ้าใส่น้ำหอมแล้วเดินออกไปหาผู้ชายเพื่อจะให้ได้นางได้ได้ให้คนอื่นได้กินนะแล้วกล่าวถึงนางเนี่ยนบีบอกว่าซานียะเท่ากับผู้หญิงทำซีนา
เออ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  แล้วผู้เออเออ โอ้
ในหะดีษบอก
เฮ้ยแต่จริง แต่จริงถ้ามันได้กลิ่นน้ำหอมมันจะกระตุ้น
แต่มันมัน มัน มันหมดเวลาเดี๋ยวเดี๋ยวมาต่อช่วงที่สาม
เดี๋ยวมาต่อเดี๋ยวมาต่อเดี๋ยวมาต่อนะครับพักสักครู่ครับ
เออ
له الملك وله الحمد يحيي ويميت.